ทำน้ำยาขนมจีนกินเองค่ะเพื่อนๆ นี่น้ำยาเอ่อเป็นน้ำยาทำไม่ใช่น้ำยากะทินะ เป็นน้ำยาเผ็ด เนี่ยใส่มะกรูดหอมๆ เดี๋ยวกินขนมจีนซื้อขนมจีนมาสองโลเนาะซื้อขนมจีนแบบเส้นสด กับขนมจีนแบบหมัก เราชอบกินขนมจีนเส้นหมักนะ แต่เดี๋ยวนี้คนไม่นิยมกิน คนนิยมกินเส้นสด โอ้ยเนี่ยอยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นจังเลย หอมมากพอใส่ใบมะกรูดก็ไปยิ่งหอม เดี๋ยวกินขนมจีนกันเพื่อน เนี่ยแบบลูกตุ้งลูกตุ้งเราเราเนี่ยทำกันเองกินกินกันเอง ขนมจีนน้ำยา น้ำยาเออ น้ำยา ไม่ใช่น้ำยากะทินะน้ำน้ำแกงเผ็ด บ้านเราเรียกน้ำแกงเผ็ดนั่นขนมจีนขนก้อนจะจะไม่กินกระช่ายเนี่ยน้ำแกงเผ็ดแบบขนก้อน
อันนี้คือเส้นเส้นสด
เนี่ยเนี่ย
อันนี้คือเส้นเส้นหมัก
นมนมจีนเนี่ยมีสองแบบวันนี้ซื้ออันนี้เส้นสดนะเพื่อน อันนี้เส้นมัก แต่เราอะชอบกินเส้นมัก แต่เดี๋ยวนี้คนไม่นิยมชอบ แต่เราชอบเออ
เส้นสดจะใส
เส้นสดซี่ใส่ไส้นี่เส้นมักจะสีซี่คุณคุณนิดเออเออเออลอยลอยกับเพื่อนเพื่อนมากินกันได้
ๆขุ่นๆ อืม
ทำกินกันเองที่บ้านก็ได้